มาก็ต้องจูงรถเนี่ย แล้วขับโยกเยกโยกเยกเอาเด็กข้ามไม่ได้หรอก ตกตายเลยมาทีก็จูงมันมาทีขับไม่ได้
คม ประมาณเดือนสิงหาวันที่20มั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยสร้างมานานแล้วเนี่ยแล้วก็ความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดนะสะพานก็เล็กอะไรเงี้ยคนก็สามารถทำอะไรตกสะพานได้แล้วก็สร้างก็สร้างไปเสร็จคนผู้รับเหมาก็มีน้อยเนี่ย แล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จเนี่ยสภาพเนี้ยชาวบ้านก็เดือดร้อนโดยมากจะเดือดร้อนมากที่สุดเพราะมันเป็นเหมือนกับทางหลักมันทางหลักของในหมู่บ้านเนี้ย แล้วก็ทำไม่เสร็จมาประมาณ 3-4 เดือนแล้วเงี้ย แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยผู้รับเหมาก็เห็นมามั่งไม่มามั่งอะไรเงี้ยมันน้อยคนก็น้อยอะไรเงี้ยน้อยเนี่ยมันความเดือดร้อนของประชาชนมันเยอะมากเลยเนี่ย
อันนี้งบประมาณมาจากส่วนไหนครับ
น่าจะเขาว่ามาจากอบจครับอบจสร้างงบประมาณก็ ผมก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ประชาคมนะผมก็เข้ามาแต่ผมก็จำไม่ได้เพราะมันนานมากแล้วไง
ปี
ของปี663 มันก็มี63อ่ะ
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุอะไรถึงเลิกทำหยุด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 ทำอะไรเงี้ยแล้วคนงานก็ไม่เห็นมีปกติมันน่าจะเสร็จแล้วเขาว่าประมาณ2 เดือนหรือ3 เดือนเนี่ยเขาว่าจะทางสร้างเสร็จนี่มันโอ้โหตั้งแต่สิงหากันยานี่ปีใหม่แล้วก็ยังไม่เห็นไปไหนเลยอยู่แค่เนี้ย
มีอะไรอยากจะบอกทางอบจ.ไหมครับ
ก็พยายามช่วย ประสานงานให้มาสร้างให้มันเสร็จเร็วขึ้นหน่อยครับเพราะ ทั้งพระทั้งคนทั้งนักเรียนทั้งอะไรเงี้ยมันเดือดร้อนกันทั้งนั้นเลยประชาชนก็คือบางคนเนี่ยตกสะพานมั่งได้รับความบาดเจ็บก็มีอย่างเงี้ยมันก็ไม่เสร็จสักทีผมก็ไม่รู้ว่าจะไปร้องเรียนกับใครนะก็ดี ทางนักข่าวมานะก็เขาบอกหน่อยว่าพยายาม ให้มาสร้างให้เสร็จโดยเร็วหน่อยครับ
มาดูสุขทุกข์ชาวบ้านหน่อยนะ
ครับครับ
ถ้าไม่ข้าม สะพานเส้นนี้
ก็
จะดำเนินการยังไงครับ
โอ้โหต้องอ้อมไปอีกประมาณ 3-4 กิโลอ่ะกว่าจะข้ามตรงนี้ได้อ่ะเพราะคนอ่ะเวลาปกติเขาจะข้ามเส้นนี้กันตอนนี้ถ้าข้ามตรงนี้ไม่ได้ก็ต้องอ้อมไปอีกทางหนึ่งระยะทางประมาณ 3-4 กิโล
ไกลกว่านี้ประมาณ 3-4 โล
3-4 กิโลครับ 3-4 กิโลครับ
ครับพี่เป็นชาวบ้านแถวนี้ไหม
ใช่ใช่
ตอน รู้สึกยังไงกับสะพานเส้นนี้
แย่มาก แย่มากๆเลย ปัญหาคือเด็กกับคนแก่ที่ขี่สะพานเนี้ย ถ้าเกิดตกลงไปมันปัญหาเกิดแน่แล้วก็ลำบากกลางคืน
ไฟส่องสว่างมีไหมครับ
มีแต่มันก็ไม่สว่างมันก็เป็นแค่ไฟวัดตรงนี้ไง
เคยมีอุบัติเหตุไหม
มีตกไปแล้วด้วย เด็กเลยบ้านผมไปหน่อย
อยากบอกอะไรกับอบจ.ปทุมมั้ง
ก็คือให้ซ่อมให้เร็วทำให้เร็ว